ไม่มีเงินไม่มีทุนจะทำอย่างไรนะคะ อยากทำธุรกิจออนไลน์นะคะ การที่เราไม่มีเงินไม่มีทุนนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ มันสำคัญอยู่ที่ใจของเรา ไม่เกี่ยวกับใบปริญญา ไม่เกี่ยวกับวุฒิการศึกษา ไม่เกี่ยวกับหน้าตา ไม่เกี่ยวกับว่าคุณทำผ่านการทำธุรกิจอะไรมาเลยนะคะ สิ่งที่มันสำคัญคือข้อแรกเลย คุณจะต้องมีฝันแล้ว จะต้องสร้างฝันนั้นด้วยนะคะ การที่คุณจะต้องสร้างฝันนั้น คุณต้องผ่านการลงมือทำนะคะ คุณอย่าไม่ใช่เพ้อฝันนะ แต่คุณจะต้องอย่าไปลดความฝันของคุณ แต่คุณจงขยายความฝันของคุณนะคะ ข้อที่2คุณต้องเป็นนักหาไอเดียนะคะ ว่าทำอย่างไรที่เราจะไปถึงฝั่งฝันของเรานะคะ คุณอาจจะไปเก็บไอเดียของคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ไปปรับ adapt apply ให้มันเป็นตัวเรานะคะ ข้อที่3นะคะ ข้อที่3การที่คุณจะต้อง ทำอะไรได้คุณต้องทำไปก่อนนะคะทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนนี่การที่เราจะ มันไม่มีต้นทุนเหมือนคนอื่นเขาไม่มีเงิน แต่เราจะต้องขยันศึกษาหาความรู้นะคะ ในการที่เราจะลงมือทำให้มันมากกว่าคนอื่นนะคะ ทุกคนแล้วเราก็แบบ อาจจะไปช่วยเขาโพสต์ขาย หรือเราอาจจะไปเป็นตัวแทนขายเขาก่อนก็ได้นะคะ อะไรทำได้คือเราต้องทำไปก่อนข้อ4คือ อย่ากลัวคำว่าล้มเหลวไม่มีคนประสบความสำเร็จบนโลกคนใดที่เขาไม่ผ่านการล้มเหลวนะคะ ทุกคนผ่านการล้มเหลวมาทั้งนั้น แต่ความล้มเหลวนั้นมันเป็นแค่ชั่วคราว มันการล้มเหลวเป็นแค่ชั่วคราวแต่เรานั้นจะต้องไปต่อนะคะ ความล้มเหลวนั้นมันไม่น่ากลัวเท่ากับคุณล้มเลิกนะคะ ทุกคนลองนำไปทำกันดูนะคะ